ให้ท่านคณบดีนะครับกล่าวเปิดงาน DigiCamp อย่างเป็นทางการ
สำหรับการจัด DigiCamp ในปี สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีนี้มันเป็นลักษณะของการที่เราทำเป็นไลฟ์นะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เราจะมาให้ความรู้นะครับว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงในการปรับปรุงหลักสูตรของ computer art นะครับ เพราะนั้นก็เป็นการจัดการในระบบที่เรียกว่าเป็นแขนงวิชาตามความถนัดของวิชาชีพที่มันมี
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
section แรกนะครับของงาน DigiCamp ออนไลน์นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมอาจารย์สุทธิชาตินะครับ แล้วก็ อาจารย์คณบดีนะครับ อาจารย์ณัฐวุฒินะครับ แล้วก็อาจารย์เจียนะครับ อาจารย์สุทัศน์นะครับ
เจ็ด
แล้วก็อาจารย์ต้องนะครับ section แรกก็จะเป็นแขนงวิชา Digital Illustration and Comic นะครับ หลักสูตรปีนี้นะครับ น้องๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับ จะเข้ามาเรียนเทอมแรกด้วยกันหมดเลยก่อน แล้วเทอมสองเนี่ยค่อยเลือกแขนงวิชาซึ่งมี สาม แขนงนะครับ ทู ดี Animation and Motion Graphic ทรี ดี Animation and Visual Effect นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ Digital Illustration and Comic อีกแขนงหนึ่ง ให้อาจารย์แนะนำตัวกันโดยละเอียดอีกทีนึงนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธิติพงษ์เนื่องพิมพ์นะครับ ดูแลเรื่องของวิชาพื้นฐานนะครับ
สวัสดีอาจารย์อยู่ก่อน
สวัสดีครับผมอาจารย์เจียนะครับผมส่วนใหญ่เด็กๆเรียกอาจารย์เจียสุทัศน์ปรมะครับผมก็ดูแลในแขนง Digital Illust นะครับ and Comic
จริงอาจารย์เองก็สอนด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจารย์จะอยู่ในกลุ่มของสายที่เป็น motion graphic นะครับ ทู ดี animation แล้วก็ motion graphic นะครับ เดี๋ยวยังไงตอน part ที่มีการคุยของแขนงแขนงย่อยเนี่ยเดี๋ยวคงเจออาจารย์อีกรอบนึง
ผมอาจารย์สุทธิชาติสารภาวนิชนะครับ ก็เป็นอาจารย์ประจำที่นี่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าสาขาด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนจะมาทำงานที่นี่ผมก็เป็นนักเขียนการ์ตูนมาก่อนนะครับ ก็เลย อยู่ในแขนงนี้แน่นอนก็คือแขนง Digital Illust and Comic ทุกแขนงวิชาที่เราแยกปีนี้ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในสาขานะครับ สาขาเนี่ยมีการเรียนการสอนวิชาเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ปีนี้เรามีการจัดรูปแบบใหม่นะครับ ให้มันสอดคล้องกับวิชาชีพมากขึ้น Digital Illust and Comic เนี่ยก็จะเป็นแขนงที่เน้นเรื่อง ทักษะนะครับการสร้างภาพประกอบแล้วก็การเล่าเรื่อง คือพูดง่ายๆว่าแขนงเนี้ยเราจะเน้นภาพนิ่งเป็นหลักแล้วกัน สิ่งหนึ่งที่จะโฟกัสของแขนงนี้คือเรื่องของความ unique ความเฉพาะตัวของนักศึกษาแต่ละคนว่า เข้ามาปีแรกนะครับ เราอาจจะยังมีสไตล์ที่ เหมือนคนอื่นอยู่ก็ได้ แต่ว่าเราคาดหวังว่าจบไป สี่ ปีเนี่ยทุกคนก็จะมีรูปแบบเฉพาะตัวมีสไตล์ที่แข็งแรงที่สามารถนำไปประกอบวิชาชีพได้ สิ่งสำคัญของแขนงนี้ที่ผมอาจจะต่างจากแขนงอื่นนิดนึงคือเราให้ความสำคัญกับวิชาพื้นฐานเยอะหน่อย นะก็คือเฉพาะแขนงนี้นะครับวิชาพื้นฐานที่เรียนเหมือนกับหมดทุกแขนงเนี่ย จะมาต่อยอดที่แขนงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะฝากอาจารย์ต้องนะครับที่อาจารย์ก็จะดูแลวิชาพื้นฐานด้วยลองลองอธิบายเรื่องแบบวิชาพื้นฐานทั้งหมดโดยรวมให้ฟังหน่อยครับอาจารย์
หลักๆของวิชาพื้นฐานนะครับ เรื่องของการเตรียมความพร้อมให้กับตัวนักศึกษาในบางคนเนี่ยก็อาจจะเคยวาดเคยเรียน เคยระบายสี หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะเคยออกแบบมาแล้ว ก็จะมา ปูพื้นฐานเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีองค์ความรู้ที่เท่ากัน สามารถที่จะเดินไปพร้อมๆกันได้ นอกจากพื้นฐานในแง่ของการวาดแล้วเนี่ยเราก็ยังมีในส่วนของเรื่องของการที่จะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักคิดวางแผน รู้จัก ค้นคว้าข้อมูลนะครับ วิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็สังเคราะห์มันออกมาเป็นงานของตัวเองให้ได้
อาจารย์สุทัศน์นะครับก็จะดูแลวิชาพื้นฐานแล้วก็ต่อยอดมาเป็นวิชาภาพประกอบด้วยนะครับ
ถ้าน้องๆสนใจเรื่องสายงานภาพประกอบนะครับ ส่วนใหญ่เด็กๆที่ที่มาก็จะเริ่มจากการชอบวาดรูปนะครับ ก็แนะนำว่าฝึกวาดรูปบ่อยๆ ซึ่งพวกนี้ถ้าน้องชอบนะครับ น้องก็จะทำอยู่แล้ว ที่ที่เข้ามาเขาก็ผมก็จะแนะนำถ้าเป็นไปได้ก็ให้มีสมุดเล่มเล็กๆนะครับ เหมือนเหมือนเราทำจดไดอารี่อ่ะแต่เราวาดเป็นรูปนะครับ ซึ่งอาจารย์หลายท่านในคณะเราก็จะมีนิสัยอย่างนี้ พกไปตรงไหนถ้าเราเจออะไรประทับใจเราก็สเก็ตเก็บไว้ ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นการฝึกเราด้วย แล้วก็เป็นเหมือน คลังคลังห้องสมุดของเราเวลาเราทำงานเราจะดึงเอามาใช้ได้นะครับ ตัวละครหรือ ตัวการ์ตูนหลายๆตัวที่เราเห็นนะครับตามสื่อต่างๆของ artist หลายๆคนมันก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้ครับผมสายงานภาพประกอบของบ้านเราเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีมีงานที่ need อยู่ถึงแม้ว่าน้องๆอาจจะรู้สึกว่าสำนักพิมพ์มันปิดไปเยอะแต่พวกสื่ออะไรมันเท่าเดิมมันแค่เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบไปเป็น ออนไลน์มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น พวกงานที่เกี่ยวกับด้านด้านภาพประกอบเนี่ยก็ก็ยังต้องทำกันอยู่เทคนิคที่น้องๆมักจะถามว่า แล้ววาดข้างนอกหรือในคอมอะไรจะดีกว่ากัน อันนี้มันเป็นแค่วิธีการนะครับแต่แต่ของเรานี่จะให้ให้ความสำคัญของการที่ฝึกแล้วเข้าใจเข้าใจถึงแก่นของมันว่าหลักการมันเป็นยังไงวิธีคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทักษะนะครับส่วนสื่อมันจะเป็นวาดสีจริงหรือวาดในคอมอันนั้นเป็นแค่เครื่องมือนะครับแต่ถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่สำนักพิมพ์ก็หรือว่า artist ก็จะเบนไปทางวาดในคอมซะเยอะเพราะว่ามันจะประหยัดนะครับประหยัดเวลาแล้วก็แก้ไขงานได้ง่ายอะไรเงี้ยนะครับ
คือ comic เนี่ยเราไม่ได้มองว่าเรียน comic เพื่อจะไปเขียนเป็นนักเขียนการ์ตูนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าบ้านเราถ้าถ้าเราจะโฟกัสว่าเป็นนักเขียนการ์ตูนอย่างเดียวเนี่ยบางทีสิ่งที่เราคาดหวังอ่ะกับความเป็นจริงมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้อย่างที่อาจารย์เจียบอกนะครับรูปแบบที่เป็นหนังสือหรือสำนักพิมพ์เนี่ยมันถดถอยลงไปนะครับเพราะนั้นตัวงานการ์ตูนถ้าเรามองว่าเราต้องเขียนการ์ตูนได้เหมือนประเทศแบบอย่างญี่ปุ่นอเมริกาอะไรเงี้ยถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเรามองกว้างกว่านั้นนะครับผมว่าสื่อ comic เนี่ยมันเป็นสื่อเล่าเรื่องนะครับมันเป็นสื่อที่เราสามารถ register ไอเดียเราอะครับ register จินตนาการเรื่องตัวละครภาพทั้งหมดด้วยต้นทุนที่ถูกมากนะ นะเพราะจริงๆไม่จำเป็นต้องมีคอมนะครับกระดาษเขียนนะครับมือแค่นี้ก็เล่าเรื่องได้แล้ว comic หลักๆที่จะสอนในแขนงนี้ก็คือจะสอนเป็นวิชาชีพด้วยคือเป็นมืออาชีพด้วยนะครับแล้วก็ เราจะสอนให้มันเป็นแบบว่าสิ่งที่เราสามารถไป adapt กับสายงานอื่นได้ด้วยนะผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ ผมก็ดูแลส่วนนี้เป็นหลัก แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นนักเขียนการ์ตูนมาก่อน เดี๋ยวอันนี้จะงงนะครับที่มีตัวพวกนี้ตั้งอยู่นะครับ อันเนี้ยตัวละครของผมเองนะครับ น้องๆน่าจะไม่เคยเห็นนะครับ ก็อาจจะลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะครับ อาจจะเคยเห็นก็ผมก็จะเอาประสบการณ์ตรงนี้มามาช่วยการเรียนการสอน ซึ่งจริงๆเราเปิดวิชา comic มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะขยายขอบเขตมันขึ้นมาให้มีวิชาต่างๆ มากขึ้น เดี๋ยวผมขอพูดเลยไปถึงเรื่อง character ด้วยนะครับยกเว้นตัวนี้นะครับสามตัวนี้จะเป็นผลงานของรุ่นพี่นะครับปีที่ผ่านๆมานะครับ อันนี้มาจากวิชาออกแบบตัวละครนะครับ character design ทุกวันนี้จริงๆแล้วกระทั่งงานออกแบบตัวละครเนี่ยมันก็เป็น ไอ พี อย่างหนึ่งนะครับ ไอ พี คือทรัพย์สินทางปัญญาที่เราสามารถต่อยอดพัฒนา นะครับหรือพูดให้เข้าใจง่ายคือจริงๆตัวการ์ตูนเหล่านี้เราอาจจะมองเป็นแค่ตัวการ์ตูนก็ได้ แต่ถ้าเราดูแลมันดีๆนะครับพัฒนามันดีเนี่ยมันเลี้ยงชีพเราได้เลยนะครับเลี้ยงครอบครัวเราสร้างงานสร้างรายได้มากมาย โดยตัวแขนงเราก็จะมีการโฟกัสเรื่องพวกนี้มากขึ้นด้วยนะครับในเรื่องของมาสคอตการเผยแพร่ตัวละคร แขนงเราก็จะมีสอนในส่วนของ pre-production ของงาน animation ด้วยนะครับอย่างงาน concept art นะครับเราก็จะมีการสอนที่ลงลึกไปถึงวิธีคิดรูปแบบต่างๆ ของการสร้างงานนะครับทั้ง comic แล้วก็ภาพประกอบ สายนี้นอกจากเรียนเป็นทำงานส่วนตัว จริงๆก็ทำงานในแง่ของการเป็น pre-production ของ animation ด้วย คือถ้าถามว่าจบไปทำอะไร ถ้าไล่ไปเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะครับ ตั้งแต่นักเขียนภาพประกอบ นักเขียนการ์ตูนทำ character นะครับ แล้วก็ pre-production
อ่าอยู่ใน production ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ได้หมดเลยผมว่าจริงๆจะเป็นศิลปินอิสระก็ยังได้นะครับ ทุกวันนี้ทุกอย่างก็เปิดกว้าง
อ่าฮะ
พวกอาจารย์ก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ แนะนำรุ่นพี่นิดนึงนะครับพี่ตะวัน เดี๋ยวพี่ตะวันแนะนำตัวนะครับ
ตะวันแสงกระจุยนามปากกาวันหนึ่งนะครับนักศึกษาปีสามมหาลัยรังสิตครับ
พี่ตะวันมีผลงานที่อยากจะแนะนำให้น้องๆได้ดูนะครับ
ก่อนหน้านี้มีงานประกวดของ rov นะฮะซึ่งเป็นงาน ประกวด skin ออกแบบ skin ครับผมไอรางวัลที่ผมได้มาก็คือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งรางวัลประกวด rov Contest นะครับ skin สยามนาคาครับผมก็
อ่านี่
skin ได้รับแรงบันดาลใจจากวัดล่องเสือเต้นนะครับโดยการเอาดีไซน์วัดแล้วก็สีของวัดมาออกแบบก็ตัวตัวงานคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้คือสังเกตว่าตรงไหล่ส่วนไหล่ส่วนสีอะไรอย่างนี้ก็มีการเอาสีของวัดเอาเอาฟอร์มของวัดเอารูปทรงต่างๆวัดมาใช้อันนี้ก็เป็น skill คร่าวๆครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ประกวดชนะมาครับผมประมาณเดือนหนึ่งครับ
อ๋อ
คิดสามอาทิตย์ทำประมาณอาทิตย์เดียว
อ๋อโอเคแปลว่าเป็นคน
ครับ
paint เร็วพอสมควร
ก็พอพอสมควรแล้วมั้งครับ
นะฮะอย่างนั้นเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ตะวันไปด้วยเลยนะครับว่าเราเริ่มเริ่มสนใจงานภาพประกอบตั้งแต่ตอนไหนครับ
ก็เป็นช่วงก่อนขึ้นมหาลัยที่จะแบบเล่นเกมบ่อยๆเราจะเล่นเกมเราจะดูการ์ตูนกันบ่อยๆพอแบบเออเราเล่นไปสักพักเราก็เอออยากอยากอยากให้มันจริงจังขึ้นนะทำให้มันจริงจังขึ้นนะก็เลยเริ่มเรียน
อ๋อ
เรียนด้านนี้ต่อครับ
ตอนเราเข้ามาปีหนึ่งเราก็จะมีทักษะการ paint มาระดับหนึ่งแล้วถูกปะ
ก็ชอบชอบงาน paint เป็นงานส่วนตัวส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน paint ที่แบบตัวเองถนัด ซะมากกว่าครับก็เลยพุ่งพุ่งมาทางนี้เลย
โอเคเล่าถึงแบบการเรียนการสอนที่นี่ให้น้องๆนะครับ
คือเข้าใจว่าเป็นการเรียนการสอนแบบรวมๆแต่ถ้าจะเจาะ ฝั่งไหนเป็นพิเศษก็คิดว่าเรียนในคณะด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เรียนด้วยตัวเองส่วนหนึ่งหาเรียนข้างนอกด้วยส่วนหนึ่งมันจะทำให้ไปได้เร็วกว่าครับ
อืมอืม
ถ้าคือถ้าถ้ารู้ว่าจะไปทางไหนแล้วทีนี้เราก็เลือกแล้วเราก็จะแบบศึกษาเฉพาะทางที่เราถนัดไปเลยจริงๆชอบวิชาภาพยนตร์ส่วนหนึ่งด้วยไอ้การที่เอ่อเขาให้เราลงพื้นที่ไปจัดแสงนะจัดแสงในสตูดิโอจัดอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้พวกงานพวกเอ่อวิเขียนบทพวกอะไรเงี้ยมันจะช่วยทำให้เราแบบ
อ๋อ
ตีโจทย์นี่นั่นได้ครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็คือ critical thinking ส่วนหนึ่งด้วยเวลาฝึก
อืมอืม
ก็คือเรียน paint อย่างเดียวมันก็ธรรมดาเกินไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิธีคิดมากกว่าที่ทำให้เราโดดเด่นกว่า artist คนอื่น
ในการเรียนการสอนเราก็จะเน้นโปรแกรมในกลุ่ม Adobe แล้วก็ Clip Studio นะครับที่เราซื้อ license มานะครับแต่ถ้าน้องๆถนัดโปรแกรมอื่นๆก็ น้องก็ใช้ส่วนตัวได้ครับก็อยากจะ คุยกับพี่ตะวันอีกหน่อยเนาะ
ครับผม
พี่ตะวัน ทำไมถึงเลือกวัดล่องเสือเต้นล่ะครับไปสะดุดอะไรของ
ก็คือตอนแรกอะไอเดียของ อ่า skin อะออกแบบก็คือนักสู้นะครับตอนแรก
โทษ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 
เราผมมาเลือกธีมเป็นนักสู้ก่อนตอนแรกก็คือ sketch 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 ไปเรื่อยๆพอได้ไอเดียที่เป็นนักสู้แล้วส่วนหนึ่งเออเราเราคิดว่าเออเนี่ยมันมันไม่พอนะมันยังไม่มันยังขาดอะไรบางอย่างยังขาด subject บางตัวที่จะทำให้เราแบบโดดเด่นขึ้นมาได้ก็เลยเออเห็นแบบว่าปีก่อนๆเขามีการใช้สถานที่ท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นก็เลย เอ่อเราเลยเลือกลองหาวัด
ครับ
วัดสถานที่ท่องเที่ยวในไทยที่ดูโดดเด่นมากเลยไปเจอวัดร่องเสือเต้นอ่ะปกติคือวัดส่วนใหญ่ที่ เราหากันก็จะมีสีทองสีแดงสีอะไรที่เราเคยเห็นกันทั่วไปแต่คือตัววัดร่องเสือเต้นก็จะเป็นตัวสีฟ้าสีม่วงสีทองสลับไปมันก็เลยแบบว่าเออเราโดดเด่นนะมันดูทันสมัยมากเลยโดดเด่นกว่าวัดอื่นก็เลยใช้วัดเนี่ยฮะมา
อืม
มาเป็น
ก็ ครับ
ไอเดีย
ก็เห็นเห็นความเป็นวัดล่องเสือเต้นแล้วก็ลงไปในงานก็ก็ ก็รู้สึกว่าเออมันมันลงตัวดีแล้วก็แปลกดีเพราะว่าวัดล่องเสือเต้นนี่อยู่เชียงรายใช่ไหมครับแต่เวลาเราหาข้อมูลนี่ใช้
ใช่ใช่ครับ
Google เลยครับ
ก็คือ search Google ปกติ search แบบว่า wiki search อะไรไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ เออ อืมก็ตอนนี้ก็น้องๆเด็กรุ่นใหม่ก็จะได้เปรียบนะไม่ต้องเดินทางไปสถานที่จริง <laughs> search search ดูใน
ใช่ใช่
Google ก็สามารถจะช่วยได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้วัดล่องเสือเต้นนี่ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน <laughs> เห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
แขนงเนี้ยอาจจะเข้าใจง่ายนะครับว่าทำทำภาพประกอบแล้วก็มีการ์ตูนใช่ไหมแต่ผมคิดว่าถ้าดูรายวิชาเนี่ยจะค่อนข้างหลากหลายและกว้างมากเลยพอแยกเป็นสามแขนงออกมากันแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเรียนเจาะลึกมากขึ้นเราก็เลยมีวิชาที่ค่อนข้างจะ ลงลึกได้มากขึ้นด้วยเรามีวิชา anatomy เพิ่มขึ้นมาให้เรียนเจาะลึกไปเลยสิ่งหนึ่งที่เป็นโครงสร้างหลักของแขนงเราคือเริ่มจาก skill มือก่อนแล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วก็ต่อยอดเป็นโครงการส่วนบุคคลนักศึกษาแต่ละคนของแขนงนี้เราก็จะ ขึ้นสักปีสามครับเราก็จะให้เขาแบบสร้างโปรเจกต์ส่วนตัวแล้วว่าอยากจะลองพัฒนาตัวเองไปทางไหน แล้วก็ develop มันไปสองเทอมเลย ซึ่งซึ่งถ้าคิดว่าโอเค อาจจะต่อยอดเป็น thesis ไปเลยก็ได้ จะค่อนข้างเรียนเป็นตัว T ครับ ก็คือมีความกว้างนิดนึง แต่ว่าก็จะมีการลงลึกที่เราสามารถ เลือกได้ว่าเราจะ ลงลึกสายไหน เรามีวิชาเลือกหลากหลายมากนะครับอาจารย์ใช่ไหมเรามีวิชาออกแบบคอสเพลย์ด้วยนะครับ วิชาประวัติศาสตร์การ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่เกี่ยวกับการปั้นจิตรกรรมสีน้ำ comic เนี่ยเราก็จะมีให้เรียน สองตัว แล้วก็ต่อยอดเป็น graphic novel ด้วย คอนเซปต์หลักที่เราสร้างแขนงนี้มาคือ อยากให้ทุกคน มีความสุขในการค้นหา skill หรือว่าทางเลือกของตัวเองอะ จบไปจะได้ไม่รู้สึกว่าการทำงานมันคือการทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายสูงสุดนะผมคิดว่าถ้าเราเจองานที่ที่เราไม่ต้อง รู้สึกว่าเราเราทำงานอ่ะมันจะดีมาก อาจารย์มีอะไรที่อยากจะแนะนำน้องๆไหมครับ ก่อนจะเริ่มแขนงกันในปีนี้
อยากให้น้องๆเข้ามาเรียนรู้ก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างพี่ตะวันเนี่ยสังเกตว่าพี่เขาจะรู้ตัวเองก่อนเข้ามาแล้วเนาะว่าชอบวาดแบบไหนอะไรเงี้ยคือพอมันชัดมาเนี่ยมันต่อยอดได้เร็ว แต่ถ้าน้องเข้ามายังยังไม่รู้ว่าเฮ้ย เราจะชอบอะไรอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ให้ลองลองเรียนไปก่อน เพราะว่า หลักสูตรของเราปีต้นๆเนี่ยเราจะให้น้องๆได้ชิมไปก่อนนะเพื่อเทสว่าเราเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยเพื่อจะได้รู้ตัวเอง พอเรารู้ตัวปุ๊บเราจะได้ตรงไปในสายที่เราคิดว่าเรา happy นะครับแล้วก็ มันจะได้ไปได้เร็ว แล้วเราก็จะได้มีความสุขนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์สุริชาติบอกนะครับ ถ้าเราทำงานด้วยด้วยความชอบของเรามันจะรู้สึกไม่เหนื่อย แล้วเราก็อยากจะพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งถ้าเอาเข้าจริงๆแล้ว หลักสูตรไม่ว่ามอไหนมันมันไม่พอหรอกครับ มันต้องมันต้องเริ่มจากความชอบของตัวเราเอง อย่างพี่ตะวันเนี้ยที่พี่เขาแนะนำว่าต้องมีการฝึกวาดนอกนอกชั้นเรียนนะ ต้องไปหานู่นหานี่เพิ่มเติม อันนี้ก็เกิดจากความชอบ ซึ่งอาจารย์ก็ก็จะแนะนำแหละ แต่ก็จะมีเด็กไม่กี่คนที่ที่จะเป็นเป็นแบบนี้ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าน้องชอบจริงๆน้องน้องก็จะเป็นแบบพี่ตะวันแหละ
สำหรับคนที่มีความฝันหรือคนที่มีความชอบในในงานด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ผมว่าตรงนี้ เป็นพื้นที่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 ดีเลยที่ให้ทุกคนเข้ามาได้ทดลองแล้วก็ได้ได้เรียนรู้แล้วก็เพื่อที่จะเดินทางไปสู่ความฝันของตัวเอง น้องๆที่ยังไม่แน่ใจในความฝันของตัวเอง หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเดินทางไหนจะใช้ชีวิตหรือว่าจะประกอบอาชีพอะไรดีในอนาคตอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อยากให้ลองศึกษา เพราะว่าอันนี้อันนี้เป็นแค่แขนงหนึ่งของคณะ Digital Art นะครับแต่แต่ว่าก็จะมีอีกสองแขนงก็คือที่เป็น ทู ดี animation แล้วก็เป็น ทรี ดี animation นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ลองศึกษาแล้วก็ลองเปิดใจแต่ละแขนงเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง แล้วตัวเองเนี่ยจะไปอยู่ในจุดไหนที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมเชื่อว่าทางคณะ Digital Art เนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมในทุกๆด้านไปแล้ว ลองดูว่าเราจะสามารถที่จะเดินทางไปสู่ความฝันนั้นร่วมกันได้อย่างไร
คุณเน็กไทเนี่ยนะครับถามว่าถ้าวาดรูปไม่เก่งเรียนได้ไหม
เคยเจอเด็กที่ที่มีทักษะน้อยแต่มีความชอบมากก็มีนะครับ คือเขามุ่งมั่นมาก ตอนเขาเข้ามาปีหนึ่งเนี่ยเขา วาดไม่ค่อยได้เลย แต่อาจารย์สั่งไปหนึ่งเขาส่งสองชิ้นสามชิ้นอะไรเงี้ยคือเขาพยายามมากจนจนเขาจบผมจำได้ว่าเขาจบปีสี่แล้วเขางานเขาพุ่งมากแล้วแล้วงานเขาได้รางวัลด้วยก็จะสรุปว่าถ้าน้องชอบแล้วตั้งใจจริงสามารถเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรนะ
เพราะส่วนหนึ่งอาจจะกลัวเรื่องของการวาดไม่สวย ใช่ไหมครับ คราวนี้พอเรากลัวว่าเราวาดไม่สวยแล้วเราจะไม่งานไม่ดีเท่าเพื่อน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมันสามารถนำมาพัฒนาเป็นสไตล์เฉพาะตัวได้ เรื่องของจิตใจเรื่องของความมั่นใจหรือการกล้าแสดงออกของเรานี่แหละ ผมว่าอันนี้เป็นสำคัญ
นอกจากเรามาฝึกทักษะแล้วอยากให้น้องเอาชีวิตของตัวเองมาด้วยก็คือความชอบนะว่าน้องเป็นคนยังไงอย่างเช่นสมมุติว่าน้องชอบ ชอบดอกไม้ชอบต้นไม้ชอบเลี้ยงสัตว์ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นสิ่งที่น้องมีความรู้มากกว่าอาจารย์อีกน้องจะรู้ว่าสัตว์ชนิดนี้มันนิสัยยังไงหมาตัวนี้เป็นยังไงซึ่งตรงนี้ มันจะเป็น ที่เรียกว่าตัวตนนะครับพอน้องมีสตอรี่ของตัวเอง พอเอามาแอดกับทักษะแล้วเล่ามาเป็นตัวละครมันจะกลายเป็นงานที่ ที่ยูนิคแล้วก็มีความเฉพาะตัวเกิดขึ้นแต่ถ้าน้องมาโดยไม่มีตัวตนตรงนี้มามันจะเป็นงานที่ที่ไม่มีเบื้องหลัง
คุณนาลีเฉิดวิจิตรเนี่ยนะครับถามว่า
งานหายากไหมใช่ไหมครับแค่คำถามนี้ก็
อ่า
จริงๆแล้วงานหาไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับจริงๆแล้ว port ที่ที่เราทำมางานที่เราทำมาถ้าเราขยัน up งานบ่อยๆบ้างเรามีงานพัฒนาของงานเราเรื่อยๆพอคนเห็นแล้วเขาเริ่มจำได้มันงานมันก็จะไหลมาเองสำหรับน้องๆที่มาเรียนแล้วก็แบบว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจไม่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 ดีมากพอมหาลัยแนะนำได้ส่วนหนึ่งแต่ตัวเราเองต้องต้องเอาไปวิเคราะห์แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าเราจะมาโยนภาระให้มหาลัยอย่างเดียวตัวเองจะต้อง
อืม
move on ไปกับมหาลัยด้วยเหมือนกันนะครับ
โอเคอ่ะขอบคุณนะครับ